สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับใหม่นะคะ ที่ Amara Clinic สาขารัชโยธินนะคะ วันนี้นะคะใหม่จะมาเล่าเคสนะคะ ดูดไขมันด้วยเครื่อง body-jet นะคะ เคสนี้ทำไปได้แค่ สอง อาทิตย์เองนะคะ อยากจะให้ดูบริเวณหน้าท้องนะคะ ที่ก่อนดูดนะคะ เคสนี้จะ shape ไม่ค่อยมีเอวนะคะ ท้องก็คือเคลียร์ให้หมดเลย ท้องบนท้องล่างนะคะ เอว เอส ปีกหลังนะคะ สังเกตเลยว่าเคสนี้จะเอวไม่ค่อยมีเลยนะคะ จะมีบริเวณหน้าท้องบนล่างกับ เอว เอส ปีกหลังก็คือดูดรอบท้องไปเลยนะคะ เคสนี้เราจะพามาชมกันว่าหลังจากดูดไขมัน สอง สัปดาห์เป็นยังไงบ้าง ความเจ็บช้ำความระบมหายไปหรือยังนะคะ เคสนี้นะคะได้มาดูแลเรื่อง after care นะคะ การนวด อาร์ เอฟ กระชับของเรา อันนี้ก็คือจะแถมฟรีให้ในแพ็กเกจเลยนะคะ จุดละ สาม ครั้งไปเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ รวมในทั้งหมด สามสิบ รายการเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะดูดไขมันก็คือเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ เรามี after care ให้หมดเลยนะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเคสกันดีกว่านะคะ ว่าหลังทำสองสัปดาห์เป็นไงบ้างนะคะ อ่าเห็นไหมเอ่ย เอวเริ่มมาแล้วนะคะ เอวเอสมากนะคะอ่าหน้าท้องแบนราบเลยนะคะ อ่า นะคะอ่าเห็นไหมคะเพื่อนๆ เอวเอสมากเลย แล้วก็ท้องแบนราบ ก็คือเคลียร์ให้หมดเลยนะคะ ถ้าหน้าท้องบนหน้าท้องล่าง เอว เอส ปีกหลังก็คือรอบท้องการันตี อ่า แล้วเคสนี้นะคะ ตอนแรกใส่ไซส์ L นะคะ ตอนนี้แค่ สอง อาทิตย์ลงเป็นไซส์ M แล้วค่ะนะคะ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คาดว่าน่าจะเป็น S ได้เลยนะคะ เคสนี้นะคะสังเกตเลย
ขอ ขอสัดส่วนคนไข้ก่อนทำหน่อยค่ะ
สัดส่วนก่อนทำตรงสะดือประมาณ เจ็ดสิบ นะ เอ้ย เจ็ดสิบแปด นะคะ ตอนนี้วัดรอบรอบสะดืออยู่เหลือ เจ็ดสิบ นะคะ จาก เจ็ดสิบแปด เหลือ เจ็ดสิบ นะคะ ลดไปประมาณ แปด เซนเลยนะคะ อ่า แล้วก็ไซส์ก็เปลี่ยนแน่นอนจาก L เป็น M เลยตอนนี้นะคะ อ่า อ่า ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยาก เอว เอส แบบเคสนี้นะคะ ทัก inbox มาได้เลยนะคะ ทักมาในที่ ไลน์ แอดนะคะ เอมาร่าคลินิกนะคะ หรือเพจ Facebook เอมาร่าคลินิกได้เลยนะคะ รับรองหุ่นว้าวๆสวยๆต้อนรับปีใหม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังมีของแถมอยู่นะ สามสิบ กว่ารายการนะคะ รีบๆทักกันมานะ เดี๋ยวหมดโปรแล้ว ตอนนี้คิวห้องผ่าตัดก็เหมือนจะเต็มแล้วนะคะ ในปีนี้ เหมือนเหมือนใกล้เต็มแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลยที่จะรับเคสกันแต่เคส consult เคสปรึกษายังเข้ามาได้อยู่เลยนะคะ อ่า แล้วก็คลินิกของเราจะปิดทำการวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สี่ นะคะ เปิดทำการปกติวันที่ ห้า นะคะ อ่า แล้วก็ของแถมตอนนี้ สามสิบ รายการยังมีอยู่นะคะ สามารถรีบๆทักกันมาได้เลยนะคะ ล่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะทักมาได้เลยใน ไลน์ แอด เอมาร่าคลินิก หรือเพจ Facebook เอมาร่าคลินิกได้เลย หรือทักใหม่มาได้เลยนะคะ ใครอยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่เอมาร่าคลินิกนะคะ สำหรับวันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ